สำหรับงานวันเนี้ยครับ
วันนี้ ครับ
ค่อนข้างที่จะสนุกครับแต่ว่าคิดว่าแอร์หนาวไป
แอร์หนาวครับ เมื่อเช้าพูดแล้วลืมปรับ
แต่ว่า
ครับ
ก็ก็เป็นการมางานที่แบบดีกว่าคาดหมายเลยครับ
โอ้ดีกว่าคาดหมาย
ใช่ครับ
แล้วแล้วที่ได้ได้ความรู้นี้จะนำไปใช้อย่างไรคะ
จะนำไปใช้แบบการสงบสติอารมณ์ให้นิ่งขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ดีกว่าเดิมครับ
แล้วก็เอาเจอรี่ออกเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ดีเลยก็มีคนพอดีมีคนรู้จักที่เคยมาร่วมกิจกรรมเขาแนะนำมาชื่อน้องไบรท์ค่ะ
น้องทีโฮ อ๋อน้องไบรท์อ๋อไบรท์โอเค
น้องไบรท์อยากมาอีกมากๆเลยแต่พอดีว่าช่วงนี้น้องไบรท์เขาติดเรียนวันเสาร์
อ่า
ค่ะก็เลยน้องทีเขาเป็นเพื่อนกับน้องไบรท์
อื
ก็เลยพา
ม
มาก็ตอนแรกเราก็คือเรื่องเรื่องของเอ่อการที่แบบจิตการแบบ awareness อะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะสอนเด็กยังไงดีเพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราส่วนใหญ่ก็อาจจะไปนั่งสมาธิอะไรแนวๆนั้นใช่ไหมคะซึ่งคิดว่าเด็กน่ะไม่น่าจะชอบอยู่แล้วล่ะโชคดีมากพอทราบว่าที่เนี่ยเขามีแบบนี้คุณแม่น้องไบรท์บอกไม่มีไม่มีนั่งสมาธิเลย <laughs> ไม่มีนั่งสมาธิเลยแต่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาแบบเด็กๆเรียกเจอรี่อะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆเข้าใจค่ะก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็ลองพาเขามาก็แรกๆก็ดูเขาก็ยังงงๆอยู่ว่าวันนี้แม่จะจะพามาทำอะไร <laughs> ช่วงเบรกก็แอบถามว่าเออหนูชอบกิจกรรมวันนี้ไหมเขาก็ happy ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ตัดสินใจที่มาร่วมในครั้งนี้ก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่านมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่อ่าคุณพ่อคุณแม่ผมพามาตอนแรกผมก็แบบกังวลใจมากเลยว่าอ่ะสวดมนต์หรือเปล่านั่งสมาธิหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่แม่ผมบอกไปว่าได้ไปคอร์สนั้นมาก็เข็ด ก็วันนี้ที่ได้ไอ้วิธีเอ่ออะไร <laughs> ได้เรียนรู้เจอรี่ไปนะครับก็ในอนาคตถ้าสมมติมีอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้หรือว่าเครียดก็จะพยายามอ่าทำตามวิธีที่คุณครูแนะนำประมาณนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าคอร์สนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็อยากให้จัดต่อไปอีกเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มีความรู้สึกเข้าใจว่าเหมือนเหมือนกับน้องริวเลยนะมาแบบงงๆแล้วก็ไม่รู้มานั่งสมาธิอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยครับพอเราได้เรียนรู้จริงๆแล้วเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องภายในครอบครัวอย่างเดียวเนาะนะครับเราสามารถที่จะคุยกับลูกเราได้มากกว่านี้เราสามารถปรับปรุงตัวของเราเองให้เรามีสติได้มากกว่านี้แล้วก็ในขณะเดียวกันเราสามารถเอาเทคนิคเนี่ยที่อาจารย์แอมเนี่ยเขาช่วยสอนแล้วก็ไปใช้กับในที่ทำงานได้ในที่ทำงานเราก็จะเจอ toxic เยอะมากๆอยู่แล้วอะนะเราก็จะสามารถเออไปแก้ให้กับเพื่อนร่วมงานได้รวมถึงเวลามันมีอะไรมากระทบกับตัวเราเราก็จะแก้ตัวเราเองได้ด้วยแต่ว่าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็จะดูแลแล้วก็ใส่ใจและเข้าใจลูกให้ยิ่งขึ้น
ว้าว
นะครับ
เป็นคำตอบที่สาธุค่ะเนื้อหาวันนี้ที่ฮานาได้ความรู้ไปคุณแม่บอกว่าขีดเส้นใต้ให้ฮานาและเจอรี่เอาไปเชื่อมต่ออย่างไรกับของตนเองที่ ได้รู้มา
ก็จะไปเชื่อมต่อเรื่องที่ โดน โดนเพื่อนรุมเร้าอะไรมาค่ะก็จะเอาไปก็จะเอาไปใช้ต่อไปค่ะ
หาวิธีออกได้ใช่ไหมคะ ถ้าเจอแบบเจอรี่ดำเนาะฮานะจะเอามันออกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้ฮานะหน่อย
คะ ก็จริงๆแล้วตัววันเนี่ยเคยเข้าคลาสเข้าคลาสของอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยมาหลายคลาสละ
อืม
นะคะแล้วก็คือเริ่มจริงๆเริ่มมาจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งพอดีว่าเอ่อพี่หัวหน้าให้มาเป็นเรื่อง เล่มแรก มันมีเล่มหนึ่งกับเล่มสองอะจำชื่อไม่ได้
คู่ คู่มือศีลธรรม
อ่าใช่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 ภาคภาค
คู่มือศีลธรรมใช่ภาคศีลธรรมกับภาคกฎแห่งกรรม
อะไรนะคะใช่ใช่ ใช่คือคือจริงๆอะได้มาจากการอ่านหนังสือแล้วพออ่านปุ๊บมีความรู้สึกว่า จะบอกว่าจริงๆอ่ะหัวหน้าเนี่ยชวนให้เข้าคลาสอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยนานมากแล้วหลายปีแล้วน่าจะเป็นเกือบ ห้าหกปีแล้วแต่ว่าไม่เคยสนใจเพราะว่า ใครก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ใครก็ไม่รู้อาจารย์ศุภวรรณจนกระทั่งวันหนึ่งที่เรามีความทุกข์เสร็จแล้วเขาก็ให้ให้หนังสือเรามาอ่านพอเราอ่านแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราต้องเจอเจอผู้หญิงคนนี้ต้องมาเจออาจารย์ศุภวรรณค่ะแล้วก็ได้ได้เข้าคลาสมาทีนี้พอเข้าไปได้สัก คลาสที่หนึ่งคลาสที่สองเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้พาน้องฮันนะเข้าด้วยฮันนะเนี่ยได้เข้า ทำกิจกรรมกับแม่ที่โรงแรมเอเชียตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยแล้วก็ฮันนะก็สามารถที่จะอยู่ได้ตอนนั้นเขาอายุแค่ประมาณ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เก้าหรือสิบขวบอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออก็คือเขาก็อยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วเขาก็
อ๋อค่ะ
มีความสุขมากแล้วเขาก็พอจะพอจะเข้าใจเรื่องเจอรี่แล้วก็พอจะคุยกันรู้เรื่องบางทีเขาโกรธบางทีพ่ออาจจะหงุดหงิดหรืออะไรแล้วก็แบบเหมือนโยนโยนเรื่องไม่ดีใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเขาก็โมโหแล้วก็บอกเอาละเอาละแล้วป้าโยนเจอรี่มาหนูก็ไม่ต้องรับ <laughs> ไม่ต้องเอามาแล้วไม่ต้องมาขยายพันธุ์ในหัวหนู <laughs> ว่าตอนนี้เจอรี่เป็นร้อยกำลังถล่มอยู่หนูอยู่บางทีก็เข้าใจบางทีก็ไม่เข้าใจเนาะแต่ว่า วันนี้ที่ตั้งใจพามาก็เพราะว่า ลูกอยากมา
อืม
<laughs> คือจริงๆอ่ะมันค่อนข้างไกลจากบ้านเราเหมือนกันค่ะประมาณหกเจ็ดสิบกิโลเนาะ
ค่ะ โอ้อยู่ที่ไหนอะคะ
ค่ะอยู่สายไหมค่ะ
อยู่ที่ไหน อ๋อ
อ่าใช่ใช่จริงๆฮันน่าเรียนลำลูกกาคลองหกโรงเรียนค่ะก็คืออยู่แถวๆนั้นแหละแต่ว่าคือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มสายเริ่มจะมาสายแล้วก็ถามฮันน่าว่ามันไม่ทันหรอกลูกไม่ต้องมาเอาไหมเขาบอกว่าไม่ได้หนูตั้งใจแล้วหนูจะมา
โอ้
เออ <laughs> แล้วแล้วแม่หงุดหงิดเพราะแม่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสายอ่ะ มันสายแล้วนะอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่เอาเท่าที่ได้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ค่ะแล้วก็ก็ปลอบปลอบแม่ให้แบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องแม่ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอ้นั่นเองอะไรประมาณนี้คือเข้าใจว่าลูกอะอยากจะมาเจอเพื่อนๆเพราะเขาอะเคยเข้าคลาสผู้ใหญ่
แม่
เนาะแล้วเขาก็มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนแก่อะไรประมาณนี้ค่ะมันไม่มีเด็กเลยในในคลาสนั้นนะคะมีเขาเป็นเด็กอยู่คนเดียวแล้ววันนี้เขารู้สึกว่าเขาจะได้มาเจอเพื่อนๆที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกันเขาอยากอยากมามาก
ค่ะ
ค่ะก็เลยจริงๆเราไม่รู้ข่าวนะคะแต่ เออเขาเรียกว่าไง เพื่อนที่อยู่หัวหน้าเดียวกันเนี่ยค่ะเขา
ค่ะ
ค่ะ
พาน้องมาแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังเราก็เลยเอ้ามันจะมีอีกเมื่อไหร่แล้วเขาก็เลยมาบอกเราก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาค่ะก็รู้สึก
ขอขออนุญาตตบมือให้น้องฮันนะอีกทีนะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าคณะดูเหมือนจะเข้าใจ วันนี้เหมือนจะมาขีดเส้นใต้มากขึ้นจริงๆเขา
อ่า
โอ
เข้าใจว่า
้
เจอรี่คืออะไรอะไรคืออะไรแล้วเขาก็อ่านหนังสือไอ้ตัวการ์ตูนนะคะที่
ค่ะ
อืม
มีเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเขามีเล่มหนึ่งคือมันจะมีเล่มที่ขาดไปแล้วเขาก็พยายาม
เขาปฏิบัติการไล่หนูออกจากบ้าน
อ่ะใช่ใช่ใช่แต่เขายังขาดไปแล้วเขาก็พยายามให้แม่หาแม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่รู้ไปหาที่ไหนเพราะว่ามันไม่ไม่มีพิมพ์แล้ว
ค่ะ
มันมีไม่ครบเซตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
หนูขาดเล่มไหนคะ ประเดี๋ยวจะไปขุดคุยใน
หนูขาดเล่มไหนลูก
ขุดคุยในสำนักพิมพ์ให้
เล่มหนึ่งกับเล่มสอง
เออค่ะเล่มหนึ่งกับเล่มสอง
อ๋อมีเล่มหนึ่งกับเล่มสองค่ะเผอิญเป็นคนพิมพ์เอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจะไปขุดคุย
ได้
ค่ะหามาให้น้องฮันนะ
ค่ะ วันนี้มาขีดเส้นใต้หันนะตรงที่ว่า เขาจะได้เชื่อมว่าสิ่งที่เขารู้ว่าเขามีเจอรี่ยังไงเนี่ยแต่ว่า จะเอาออกยังไง
อืม
อืม
ประมาณนั้นค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบ
ก็
ค่ะ
พยายาม หลอกล่อมาครับนะครับแล้วก็ผมสั้นๆนะครับก็คือว่าสิ่งที่ได้ครับเหมือนเราได้เครื่องมือในการสื่อสารกับกับตัวเราเอง แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือสื่อสารกับคนในครอบครัว นะครับอันนี้มันเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่จะกับการสื่อกันได้นะครับแล้วคิดว่าทุกคนก็ในครอบครัวก็จะเข้าใจก็เลยมาทั้งครอบครัวครับแล้วก็จะเอาไปปฏิบัติต่อครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นคุณแม่น้องริวค่ะแล้วก็เอาหลานมาด้วยก็คือโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วสองคนนี้เขาจะโตมาด้วยกันเขาก็จะแบบเป็นพี่เป็นน้องติดกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือที่มาวันนี้ก็คือพี่สาวอะค่ะ เคยอบรมกับอาจารย์ศุภวรรณหลาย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 ๆคอร์สแล้วตัวเปิ้ลเองก็เคยอบรมกับอาจารย์ศุภวรรณตั้งแต่อยู่ที่โรงแรมเอเชีย
อ๋อ
ค่ะก็เลยพอรู้จักและทีนี้พอตอนย้ายมาที่นี่มันไกลมาก แล้วก็จะมีพี่สะใภ้คือแบบที่ญาติญาติจะมาที่อาจารย์ศุภวรรณอยู่หลายหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้พี่ก็เลยพี่สาวค่ะเขาก็ส่งคอร์สมาว่าเออมีคอร์สสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอืมก็พอดีแบบลูกเราก็เริ่มโตอะเนาะก็อยากให้เขาแบบ มีสติอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วหวังแค่นี้แต่จริงๆที่เขากลัวเพราะว่า เพราะว่าเมื่อตอนเขาเด็กๆเคยพาเขาไปเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนก้าค่ะ
โอ้โห
แต่ทีนี้ของอาจารย์โกเอนก้าเขาฝึกเขาฝึกเลยฝึกใช่ค่ะเขาให้นั่งสมาธิทั้งวันอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลัวเขาก็จะแบบ
ใช่ ใช่
<laughs> เขาก็เลยจะแบบว่าที่นี่มานั่งสมาธิอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าในรูปก็เห็นมีทำกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าคือวันเนี้ยที่มาก็น่าจะจะได้อะไรกลับไปและทั้งกับตัวเองด้วยจริงๆแล้วเนี่ยริวเขาจะรับรู้อารมณ์ของเขาเองตั้งแต่เด็กเพราะว่าจะบอกเขาตลอดว่าตอนนี้ลูกรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเขาจะบอกได้แต่การที่จะกำจัดออกเนี่ยมันยาก
อืม
มันยากมากแล้วก็ไม่เราเองโตเราบางทีเราก็ยังทำไม่ได้เนาะ
อืม
แล้วก็เลยอยากให้เขามารู้ด้วยตัวเองว่าถ้าถ้าอยากจะกำจัดไอ้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยออกไปจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพาเขามาวันนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เออมานี่นะคะ เป็นคุณยายน้องของน้องเนเน่ ครั้งนี้ก็พามาเป็นครั้งที่สาม จริงๆก่อนหน้าที่จะมาเจอของอาจารย์ศุภวรรณเนี่ย ยายก็โหท่องเที่ยวไปสารพัดที่ แต่ไม่ได้ออกจากบ้านนะ ท่อง YouTube อะไรต่ออะไรเงี้ย กว่าจะมาเจอของอาจารย์ก็คือเจอจากรายการเจาะใจ แล้วหลังจากนั้นก็คือเรามาสารพัดที่แล้วเราไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรได้ แต่ไปต่อไม่ได้ ก็พอเทปนี้เด้งมาเราก็เริ่มเริ่มศึกษา พอศึกษาได้สักพัก ในระหว่างศึกษาเนี่ยน้องเขาอยู่กับเราตลอด พอเราเปิดเทปเปิดอะไรเนี่ยเขาฟังตลอด เขาจำได้แม้กระทั่งนิทานของหลวงพ่อจรัญอ่ะ
อืม
เขาบอกวันนี้ยายไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เขาจำได้แบบนั้นเลย ทีนี้เราก็เลยอยู่บ้านเราก็พอศึกษาของอาจารย์ศุภวรรณเราก็เปิดให้เขาได้ยินด้วย <laughs> ใช้วิธีซึมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เริ่มพอที่เนี่ยกว่าจะรู้จักที่เนี่ย หลังจากลาออกจากราชการมาเจ็ดปี ระหว่างเจ็ดปีคือศึกษาตลอด เราก็พอพอเทปเด้งมาแล้วบอกเราไปมุดอยู่ที่ไหน ทำไมเราไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่แถวนี้ เพราะบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงนี้มาก ก็ประมาณยี่สิบกิโล พอหลังจากเจอก็เลยพยายามจะมาบ่อยที่สุด มาทั้งสวดมนต์ของคอร์สเด็กก็จะพยายามมา คือบางทีติดภารกิจอามาสายหน่อยอ่ะขอมาสายก็ยังดีดีกว่าไม่มาเลยประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยบางทีเราโมโหเราคุมคุมยากกว่าเด็กอีกนะ
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยเจอรี่มันสะสมเยอะ บางทีเขาเป็นคนเบรกให้เรา
อืม
เขาเบรกให้เราได้จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
อันเนี้ยค่ะ แต่คือพาเขามาเนี่ย คือประโยชน์ที่ได้ คือได้ทั้งเขาทั้งเรา
อื
ก็ ขอพูดประสบการณ์ให้ฟังเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยทำงานกับพี่ปุ้ม แล้วก็คือตามจะคอยตาม Facebook พี่ปุ้มก็จะรู้ว่าเอ้ยพี่ปุ้มทำอะไรอยู่บ้าง แล้วก็รู้สึกสนใจสนใจอยากจะแบบเหมือนวันเนี้ยก็แบบคือทั้งบ้านทั้งครอบครัวเพราะปกติไปไหนมาไหนก็จะแพ็ครวมกันไปส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้ว่าแบบเหมือนลูกทั้งสองคนก็คือกำลังโตแล้วกำลังอยู่ในช่วงวัยอย่างอย่างสบายเขาก็จะเริ่มแบบ เหมือนเริ่มเริ่มวัยรุ่นเริ่มอะไรเงี้ยเข้าสู่วัยแบบอ่ะเริ่มสิบสองอะไรเงี้ยมันก็จะมีเลนส์อายุที่ต่างอย่างสายลุงเขาก็เอ่อเขาก็ผ่านช่วงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเขาเพราะเขาเพิ่งผ่าหัวใจเสร็จเมื่อเมื่อ ก็ยังมีแบบยังยังนิดนึงอะค่ะคือมันผ่านเหมือนบ้านเราก็ผ่านช่วง แบบ เหตุการณ์ระทึกของของครอบครัวมาประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออถือโอกาสว่าวันเนี้ยก็มาแบบ เหมือนให้ทุกคนได้ reset ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า ในในแต่ละวันแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ทำงานทำงานลูกๆก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ยอย่างสบายเขาก็อาจจะมีความคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าเขาจะมหนึ่งนะแล้วทิศทางเขาจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าที่ให้มาวันเนี้ยก็คืออยากให้แต่ละคนน่ะได้พักได้ reset ได้แบบเหมือนได้กลับบ้านอ่ะเอาที่จริงเราไม่ต้องไปว้าวุ่นอะไรข้างนอกมีมีเวลาสักนิดนึงที่เราได้มาอยู่กับบ้านอยู่กับตัวอยู่อยู่ใจเราอยู่กับ
ค่ะ
กับบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบถือว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี จากที่แบบตาม Facebook ของพี่ปุ้มแล้วเห็นเอ้ยเออเออเออน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะว่าเอาเขาจัดคอร์สนี่วันนี้ก็เลยแบบอยากพากันมาก็เลยแบบทุกอย่างเหมือนจัดสรรว่าลงตัวที่สุดวันนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะปกติ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะนี้ก็คือปิดเทอมพอดี
ค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบเออทุกอย่างมันลงตัวมากวันนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแล้วก็สิ่งที่ได้ไปวันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเด็กๆที่จริงอ่ะเด็กๆก็ยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์เขานะแต่คิดว่าเขาน่าจะได้กับตัวเขาเองเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณมาก
แล้วก็ ค่ะ
ดีนะคะ ทั้งวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่พาลูกเข้าวัดอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เด็กๆอ่ะวัดป่าค่ะ เด็กๆเขาก็จะชอบอยู่แค่ธรรมชาติ
อืม
แต่ใช่แต่พระอาจารย์อ่ะท่านก็มีแนวทางการสอนในแนวพุทธ ซึ่งพุทธจ๋าหน่อย เด็กๆก็จะไม่ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิ เพราะว่าพระอาจารย์ชอบให้นั่งฟังเทศน์แล้วก็นั่งนานๆขานี้ก็จะคอยสะกิดคุณแม่ เสร็จยังตื่นยัง แล้วก็คอยสะกิดคนข้างๆ แล้วก็บอกว่าคุณแม่ดูคนนั้นสิ คนนั้นหลับ <laughs> ใช่ คนนั้นน่ะแอบลืมตา นั่นคือเออแต่ว่าด้วยตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่จะชอบทำกิจกรรมแบบ กับเด็กๆอยู่แล้วพอดีอยู่โรงเรียนใช่ แล้วเด็กอะจะเติบโตมาแบบว่า กูต้องเก่ง ซึ่งจริงๆอะมันไม่จำเป็น เธอสามารถร้องไห้ได้ เธอสามารถมาเดินมาหาพี่ติ๊กได้ เธอสามารถเดินมาหาหมอฟิล์มได้ คือพอดีเราทำงานเกี่ยวกับจิตเวชเด็กค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ไม่ได้เก่งจิตเวชเด็กนะคะ จบพยาบาลวิสัญญีค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วตัวเองเนี่ยก็คือตั้งเป้ากับลูกไว้ว่าขอให้ลูกอะสโลแกนของแม่คือดีตามธรรมเก่งตามกาล
ว้าว
คือดีตามธรรมคือตามธรรมชาติ ตามความธรรมดา แล้วก็ใช้ธรรมะของพระพุทธองค์อ่ะในการที่จะก้าวผ่านปัญหา แต่ทีเนี้ยไอ้คำนี้แหละ คำว่าธรรมะของพระพุทธองค์อ่ะ มันจะทำยังไงในเด็กแบบเนี้ยอธิบายยากมาก
ใช่
ซึ่งการที่เข้าคลาสเนี้ยทำให้เราอ่ะได้มีมุมมองว่าอ๋อเราจะทำแบบนี้กับลูก เราจะได้ไปถามลูกแบบนี้นะ คือไอ้ ไอ้คำว่าเจอรี่เนี่ยจริงๆแล้วก็แอบฟังอาจารย์ Supawan Green มาบ้างค่ะ จากรายการเจาะใจแล้วก็ได้อ่านก่อนอวิชชาของอาจารย์มาบ้างแล้ว ค่ะ ก็เลยแบบว่าเออลองเอาลูกมาทำคลาสซิแล้วก็ แอบเข้าไปดูโดยที่มีน้องที่เป็นในในตำรวจอีกท่านหนึ่งอะค่ะ ที่จะทำตรงนี้เกี่ยวกับการ coaching เด็กๆ โดยการใช้คลื่นอัลฟาแล้วก็การนั่งสมาธิให้กับนักเรียนเตรียมทหารเฉพาะรุ่นนี้นะคะ พอดีเพิ่งมาทำพอดีเพิ่งกลับจากการเรียนหลักสูตรอาวุโส ในทหารอาวุโสก็เลยกลับมาทำให้รุ่นนี้ทำให้เราอะ คือเราอยากเอากิจกรรมอะไรแบบนี้ไปส่งต่อเด็กว่าเอ๊ะเราเอาลูกเรามาทำแล้วอ่ะเราจะไปส่งต่อนักเรียนเตรียมทหารยังไงซึ่งมันยากมากแต่มันไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนไงมันเป็นตั้งแต่สถาบันมาแล้วแล้วก็เด็กที่เข้ามาแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องสร้างความแข็งแกร่งให้ลูกคือเราอยากให้ลูก happy เราอยากให้ลูกมีความสุขแต่ทุกครั้งอะค่ะที่เขามีอะไรกระทบมาที่เขาอะไม่ว่าจะไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกไม่ว่าจะอะไรอะสิ่งที่เราต้องดูตัวเราเองก่อนพอลูกทุกข์อะเราก็ทุกข์ด้วยความเป็นพ่อแม่เราก็จะกลับมาส่วนมากเวลาจะกลับมาก็จะเข้าห้องแล้วก็หายใจเพราะว่าบางทีอะเราต้องลิฟต์ตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นๆอ่าทีเนี้ยตัวลูกเองอะก็จะสอนเขาเหมือนกันว่าใช้คำว่านี้ค่ะกับห้องเวทมนต์ของตัวเองก็คือให้เอามือเนี่ยแหละค่ะแตะแตะที่หัวใจซึ่งอันเนี้ยก็ไปใช้กับนักเรียนเหมือนกันก็คือแตะที่หัวใจแล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมันแค่ให้เด็กอะอยู่ณเวลานั้นเฉยๆแต่ไอ้ความเคลียร์ของสมองเขาอะที่เขาเก็บมาอันนั้นอะมันจะต้องใช้กระบวนการซึ่งอันเนี้ยเราก็ค่อยๆเอาเด็กมาคุยและเด็กเขาจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าตัวพี่ติ๊กเองแทนตัวเองว่าพี่ติ๊กแล้วกันนะคะ
ค่ะณช่วงเวลานั้น
เพราะแทนกับเด็กก็อย่างนั้นตัวพี่ติ๊กเองเนี่ยพอเวลาที่ไปเจอเด็กอะค่ะ แค่เรื่องอกหักอะเขาก็รู้แล้วแฟนเขาประสบอุบัติเหตุอันนี้นักเรียนเตรียมนะปีหนึ่งก็เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาหมดแล้ว อ่าเขาไม่ดูแล้วพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเขาไม่ดูแล้วเขาแค่คิดว่าเขาจะต้องฆ่าตัวตายตาม
อืม
ผู้หญิงที่เขาตาย
อืม
อ่าทีนี้เราก็ใช้กระบวนการอย่างเงี้ยแหละค่ะทั้งทางจิตเวชทั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็บางทีก็รู้สึกว่าจิตเวชที่เราทำนี่แอบไสยศาสตร์หรือเปล่าเพราะว่าเราจะต้องสมมุติตัวตนว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ยังอยู่อ่ะเขาอยากพูดอะไรกับลูกเขาอยากทำอะไรแล้วลูกคิดว่าพอลูกมาถึงจุดเนี้ยเขาจะตอบสนองลูกยังไงจนตอนนี้เด็กก็ลิฟต์ตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้
อืม
การเข้ามาทำกลุ่มในที่เนี้ยก็คือทำให้ตัวติ๊กเองอ่ะติ๊กก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นเห็นกระบวนการแล้วติ๊กก็จะได้เอากลับไปใช้รวมถึงการใช้กับน้องแทนด้วยแล้วก็บวกพี่ชายเขาพี่ชายเขาก็จะประมาณน้องริว